สวัสดีค่ะพลอยเองนะคะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมาแนะนำผ้าห่มพระนะคะ ที่ทางบริษัท FashionHometexTH นะคะกำลังผลิตอยู่แล้วก็จำหน่ายอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งมีผ้าห่มพระหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นผ้าห่มฟลีซ Big Cat นะคะ แบรนด์เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เราผลิตกันทุกปีเลย แล้วก็ลูกค้านิยมเลือกซื้อมากนะคะ มี 2 ไซส์ให้เลือกค่ะ มีไซส์ 50 คูณ 80 นิ้วนะคะ หรือว่าประมาณ 4 ฟุตไซส์นี้นะคะ กับไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ 60 คูณ 80 นิ้วนะคะ หรือว่าประมาณ 5 ฟุตนั่นเองนะคะ ถุงแพ็กเกจจะเป็นถุง PP เลย ถุง PP เลยนะคะ ฝากาวปกติค่ะ แล้วก็เราจะมีการเย็บติดแบรนด์ Big Cat ตรงมุมผ้าแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อกันที่ตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นผ้าห่มฟลีซ Big Cat นะคะ พับริม 1 นิ้วนะคะ เป็นแบรนด์เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะคะ แต่ครั้งนี้จะมาในแพ็กเกจใหม่นะคะ แพ็กเกจถุง PVC หูหิ้วแบบนี้เลยค่ะ มี 2 ไซส์ให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ เป็นไซส์ 50 คูณ 80 นิ้ว หรือว่า 4 ฟุตนะคะ ประมาณ 4 ฟุต และไซส์ 60 คูณ 80 นิ้วนะคะ หรือว่าประมาณ 5 ฟุตนะคะ มี 2 ไซส์ให้เลือกเลยค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ เป็นผ้าห่มพระของแบรนด์โพลักค่ะ 10 คูณ 80 นิ้วนะคะ แบบนี้เลย มาในแพ็กเกจถุง PVC หูหิ้วแบบนี้นะจ๊ะ สามารถหิ้วไปไหนมาไหนได้เลยค่ะ ตัวแพ็กเกจก็จะมีการใส่ leaflet นะคะ ของแบรนด์ไว้ตรงนี้เลยแบบนี้ พร้อมถวายค่ะ สวยงามมาก ค่ะ ต่อกันที่ตัวที่ 4 นะคะ เป็นผ้าห่มฟลีซนะคะของแบรนด์บูมบูมค่ะ เป็นผ้าห่มสีพระเหมือนกัน แต่ตัวนี้สีของพระเนี่ยจะอ่อนกว่าตัวของ Big Cat นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นใส่ถุง PP แบบนี้เลยพับก้อนนะคะ ตัวผ้าห่มนะคะเป็นไซส์ 50 คูณ 80 นิ้วค่ะ หรือว่าประมาณ 4 ฟุตนั่นเองนะคะ เป็นขอบพับริม 1 นิ้วเหมือนกันค่ะ นี่นะคะแบบนี้เลย มีการใส่ leaflet นะคะข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบที่ 5 ค่ะ เป็นผ้าห่มของแบรนด์บูมบูมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าขนหนูค่ะ ขนาด 60 คูณ 80 นิ้วหรือว่า 5 ฟุตนั่นเองค่ะ แพ็กเกจของมันนะคะก็คือจะเป็นผูกโบสีทองแบบนี้เลยนะคะ ติด hang tag แบรนด์บูมบูมบรรจุใส่ถุงแก้วหัวมุกแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แบบที่ 6 ค่ะ เป็นผ้าห่มพระวอมแบตนะคะ เป็นขนาด 60 คูณ 80 นิ้วหรือว่า 5 ฟุตนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้านะคะจะเป็นเนื้อผ้าขนนุ่มฟูค่ะ ขนนุ่มฟูมากๆ อุ่นมากๆ ตัวนี้คือถ้าในสภาพอากาศที่แบบหนาวมากๆ ก็คือแนะนำตัวนี้เลยเอาอยู่นะคะ ขอบผ้าห่มนะคะจะเป็นขอบพับริม 1 นิ้วนะคะ แพ็กเกจก็คือจะเป็นงานผูกโบสีทองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บรรจุลงใส่ถุง PP แบบนี้นะคะ พร้อมถวายเลยค่ะ ค่ะแบบที่ 7 นี้นะคะ มาในรูปแบบของผ้าห่มพระนะคะ แต่เป็นผ้านวมนะคะ เป็นสีพระกลักแบบนี้เลยนะคะ ถุงแพ็กเกจจะเป็นถุง PVC หูหิ้วแบบนี้เลยนะคะ ตัวผ้าห่มนะคะทางเราจะยัดใยบางนะคะ เป็นไซส์60x 80 นิ้วหรือว่า 5 ฟุตนั่นเองค่ะ มีการเล่นลายคิ้วบนผ้านวมด้วย นี่นะคะ เนื้อผ้าดีมาก เป็นเนื้อผ้าไมโครนะคะ อุ่นมากค่ะ จะเป็นที่ปูนอนก็ได้หรือว่าจะเป็นผ้าห่มก็ได้หมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับแบบที่ 8 นี้นะคะ เป็นผ้าห่มฟีด Big Cat นะคะ สีพาราดค่ะ ขอบผ้าห่มนะคะ จะเป็นขอบพับริม 1 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมี 2 ขนาดให้เลือกก็คือไซส์50x 80 นิ้ว หรือว่าประมาณ 4 ฟุต แล้วก็ไซส์60x 80 นิ้ว หรือว่าประมาณ 5 ฟุตนะคะ ตัวนี้ packaging ของมันจะเป็นงานผูกโบสีทองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แพ็คบรรจุลงถุง PP ฝากาวปกติแบบนี้นะคะ ตัวผ้าห่มจะมีการปักโลโก้ Big Cat อยู่ที่มุมผ้าเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับแบบที่ 9 นี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าห่มฟีดของแบรนด์ Big Cat ค่ะ แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษกว่าตรงที่ว่าเป็นผ้าห่มรักโลกค่ะ รักโลกยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าห่ม Eco Friendly Love the Earth นะคะ มีการนำขวดพลาสติกที่เราใช้ดื่มกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ มาผ่านกระบวนการผลิตจนกลายมาเป็นผ้าห่มนี้นะคะ สีพระแบบนี้เลย ตัวผ้าห่มนะคะ จะมีไซส์เดียวเท่านั้นก็คือไซส์60x 80 นิ้วหรือว่า 5 ฟุตนั่นเองค่ะ ขอบผ้าห่มนะคะเป็นขอบพับริม 1 นิ้วนะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะจะเป็นงานผูกโบสีทองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บรรจุใส่ถุงฝากาวปกติแบบนี้นะคะ พร้อมถวายสวยงามมาก ค่ะ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนี้เลยนะคะ ตัวที่ 10 ค่ะ นอกจากทางเราจะผลิตผ้าห่มแล้วนะคะเรายังผลิตผ้าเช็ดตัวพระสีกลักด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Big Cat ค่ะ เป็นเนื้อผ้าขนหนูนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ประมาณ 30x 60 นิ้วค่ะ ขอบผ้านะคะจะเป็นขอบผ้ากุนฟีดนะคะ สามารถใช้ถวายหรือว่านำไปจัดสังฆทานได้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจผ้าห่มพระทั้งหมดนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.fashionht.com นะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะคะ หรือว่า Facebook Fanpage ของเรานั่นเอง หรือว่าสามารถโทรสอบถามโดยตรงได้เลยนะคะ ได้ที่เบอร์ 0833459000 ค่ะ และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0627181155 ค่ะ มี 2 เบอร์นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ